สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านเอาวันนี้กลับมาพบกับลุงเขียวกันอีกแล้ว หลังจากหายหน้าหายตาไปหลายวันเลย เอาลุงก็ไปจัดเตรียมตัวจับกลึงไม้ แล้วก็ส่วนต่างๆส่วนองค์ประกอบ ชุดที่จะต้องจับไม้เนี่ยเอา ลุงก็จัดเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยซิว่าหน้าตามันเป็นยังไง เอานี่ตัวจานจับสำหรับที่ลุง ทำให้ดูเมื่อคราวที่แล้วที่เอาไม้อัดมาอัดกันสามชั้นนะเนี่ยนี่ลุงก็อัดไปแล้วหลังจากรอกาวแห้งมาสามวัน แห้งสนิทดีแล้ว ลุงก็ เอาตัวจับ เกลียวน็อตอะที่แท่นกลึงนะเอามายิง ยิงน็อตเกลียวปล่อยยึดไว้นี่ ลุงก็ ปาดขอบปาดนู่นแต่งเข้าร่องเซาะร่องมันละนี่เซาะร่อง เจาะ ทำการเจาะไว้ทำให้ตัวหนีบตัวจับเนี่ยมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เนี่ยสี่ช่องเลยนี่ ลุงก็ทำหมายเลขไว้เรียบร้อยแล้วสี่อัน มันจะได้ไม่สับสน อ้าวนี่ไปลองดูหน้าตาซิว่ามันเป็นยังไงอ่านี่ลองให้ดู อ่านี่มันจะตัวจับมันจะสี่อันอย่างนี้แหละใส่สี่อันเลย เดี๋ยวขอเวลาดูเบอร์แป๊บนึงเดี๋ยวมันจะสับสนมันจะเลื่อนขึ้นไม่ตรงกัน เอาหนึ่งเอาหนึ่งอยู่นี่หนึ่งก็ถูกแล้วเนาะหนึ่ง สาม อ่าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวลุงก็จะต้องประกอบกันอีกทีลุงจะต้อง ทาสีก่อน เดี๋ยวมันจะกวัดแกว่งนิดนึง อ้าวนี่ อยู่ประมาณอย่างนี้แหละลุงต้องประกอบเดี๋ยวลุงจะต้องทาสีอีกหน่อยนึง อ้าวนี่มันจะหน้าตามันก็จะอย่างนี้แหละ อ้าวเนี่ยส่วนหน้าตั้งหน้าตรงนี้อ้าวเนี่ยมันจะเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลง จะขันน็อตอ่าเนี่ยขันน็อตให้ไม้เนี่ยตัวไม้เนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ประมาณว่าอย่างนี้นี่แหละเพื่อจะหนีบจับตัวไม้ ไม้เราก็จะใส่เข้าไปในนี้ละขันน็อตบริเวณนี้ อ่านี่ ลุงก็ทำเอาเหล็กฉากนะ มาเจาะรูไว้แล้วแล้วก็เอาแหวนเนี่ย แต้มไว้ เพื่อจะทำการขันน็อตตัวบนเนี่ยเดี๋ยวลุงต้องเอาตัวเมียมาใส่อีกตัวนึง เพื่อเวลามันหมุนนะลุงจะได้ล็อกให้มันแน่น เกลียวมันเวลามันสั่นแล้วมันจะไหลอย่างเงี้ยนะ ลุงก็จะต้องเอาตัวเมียมาล็อกอีกตัวนึง ส่วนตัวเนี้ย ลุงก็เจาะรูไว้แล้วเตรียมจะยึดน็อต แต่ลุงต้องหาน็อตที่ตัวที่มันมั่นคงกว่านี้ เพราะว่ารอบมันหมุนเร็วอยู่พอสมควร มันปรับรอบไม่ได้อย่างเครื่อง ตัวจริงของเขา เดี๋ยวลุงก็จะต้องไปปาดอีกสักนิดนึงเนี่ยขัดให้เรียบแล้วลุงก็จะทาสีเอาละ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวลุงก็จะมาประกอบให้ดูอีกทีนึง ขอเวลาทาสีแป๊บนึง เอาละมาเนี่ยถึงเวลาประกอบกันแล้วลุง ทิ้งไว้หนึ่งวันเลยทากาวด้านหลังเนี่ยยึดส่วนนี้ไว้เนี่ยหนึ่งวัน เอาก็แล้วลองปาดดูสักนิดแล้วเนี่ยเอาเนี่ยมันก็จะมีส่วนนี้นิดๆเนี่ย ส่วนเนี้ยที่ว่ามันจะเลื้อยนิดนึงอ่ามันจะไม่ศูนย์ไม่เท่าไหร่เอาเนี่ยลุงก็ปาดมันออกมาละ เอาละเดี๋ยวส่วนเนี้ย เอาเนี่ยส่วนไม้จับ ตัวนี้เอาเนี่ยส่วนนี้ส่วนยึดด้านหลังยึดด้านหลังส่วนนี้นี่ อ่าส่วนยึดด้านหลัง นี่ เหล็กอ่าลุงก็จะไปประกับ ด้านหลังกันหลุดกันสะบัดหลุดนี่มันมีส่วน safety อยู่ด้านหลังอีกชุดนึง อ่าเนี่ยมันมีบูทรองนี่น็อตด้านหลังอันนี้น็อตยึดส่วน แยกไว้แล้วลุงก็แยกสั้นแยกยาวไว้บ้างละอ้าวเนี่ยจะยึดบริเวณนี้แหละนี่ สี่ตัวอ่าเดี๋ยวลุงก็จะจัดตามหมายเลขอ่าเดี๋ยวลุงขอเวลาจัดเรียงสักครู่นึง เอาละนี่ลุงก็ประกอบเสร็จแล้ว อ่านี่มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้แหละ อ่าด้านหลังเนี่ยลุงก็ล็อกไว้แล้วกันหลุด ลุงทากาวไว้แล้วเนี่ยระหว่างเนี้ยลุงก็ต้องรอกาวแห้งอยู่ดี อ่าเดี๋ยวลุงจะลองขันดูให้สักนิดนึงก็ได้อ่า ขันขึ้นลงว่ามันขึ้นลงทำงานแบบนี้ อ่าเวลาขันเข้านะเนี่ยมันก็จะดึงไม้ ตัวไม้ขึ้นมาอ่าเดี๋ยว มันจะไม่ค่อยนิ่งนิดนึง เดี๋ยวลุงก็จับให้ดีๆก่อนอ่านี่ขันข้าว ดึงไม้ขึ้นมาอ่าแต่มันก็จะทำงานช้านิดนึงเพราะว่ามันต้องขันทีละ อันละอันอ่ามันก็ต้องเป็นรูปนี้แล้วเพราะว่าเป็นงาน ดี ไอ วาย อืม มันจะขันทีเดียวพร้อมกันสี่อันไม่ได้แน่เลยเพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นนะลุงต้องเสียเงิน อย่างต่ำเลยต้องสามพัน โอ้นี่ลุง ลงทุนไปไม่ประมาณสัก สองร้อยบาทอ่านะตีรวมๆโดยรวมๆแล้วน่าจะประมาณนั้นแหละสองร้อยบาท ค่าไม้อัดค่าน็อตค่ากาว ค่าน็อตเกลียวปล่อยเนี่ยนะประมาณนั้นแหละ ค่าแรงลุงก็ไม่ต้องเสียเพราะว่าลุงทำเองอ้าวนี่มันก็จะขันขึ้นมาประมาณอย่างนี้แหละ เอาเวลานั้นแล้วเราก็ขันเข้าเวลาจะล็อกไม้อะ ล็อกไม้เราก็ขันเข้าไป ขันเข้าไปแล้วมันก็จะหุบลงไปนี่อ่านี่ประมาณนี้เลย อ่านี่แหละ แต่ว่ามันจะ perfect หรือเปล่า นั่นน่ะ ลุงยังไม่ได้ลองเอาไปปั่นที่เครื่องเลยปั่นลุงปั่นเฉพาะจานเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวต้องระหว่างเนี้ยลุงต้องรอให้กาวมันแห้งก่อน เพราะว่าไปปั่นตอนเนี้ยกาวเนื้อกาวมันจะกระเด็นหลุดออกหมดเลย ต้องรอวันรุ่งขึ้นละเอาละวันเนี้ยเดี๋ยวลุงก็จะขอส่งงานไว้ไว้แค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ก็จะได้มาทดสอบกัน ทดสอบว่าลองปั่นเนี่ยเพราะว่าหน้าด้านเนี้ย ส่วนบริเวณเนี้ย มันยังไม่เรียบเท่าไหร่ลุงก็จะต้องทำปันการปาดมันให้มันให้มันเสมอ เพื่อให้มัน balance กัน แล้วส่วนเนี้ยส่วนส่วนนี้ ส่วนนี้มันต้องต้องปั่นให้มันโค้งด้วยแหละ ให้มันเป็นวงกลมอ่ะลุงก็จะต้องปั่นด้วย บริเวณเนี้ยอันเนี้ย ส่วนนี้ก็นิดหน่อยให้มันโค้งนิดๆเพื่อจะได้จับได้อ่าส่วนด้านในมันก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้แหละโอเคละอ่าวันเนี้ย มันก็ คงทำได้แค่นี้ลุง <laughs> เพราะว่า มันกาวมันไม่แห้ง ลุงก็เลยต้องทำได้แค่นี้ นะแล้วลุงก็ต้องปรับแต่งมันอยู่พอสมควรแหละ ปรับแต่งให้มันเข้าร่องแล้วลุงก็จะปาดมัน นั่นแหละ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียว ลุงเขียวก็ จะนำสาระดีๆเรื่องราวดีๆมาฝากกันทุกคนกับทุกคน อีกอ่าเนี่ยลุงก็ยังมีโครงการอยู่อีกหลายโครงการอยู่แต่ว่ายังไม่ได้นำเสนอกันเอาละ วันนี้ก็ได้แค่นี้ลุงต้องรอกาวแห้งอ่าขอบคุณนะทุกๆคน สวัสดี